สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่เกม Farming simulator 19 อีกเช่นเคยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะวันนี้ผมก็มาอยู่ที่สวนลำไยนะครับผมไอ้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นลำไยนะทุกคนอาจจะไม่เหมือนนะแต่ว่าก็จินตนาการไปกันแหละนะดูดิครับทุกคนมันเหมือนต้นลำไยไหมอ่ะเนี่ยผมว่าถ้าจินตนาการเอามันก็เหมือนแหละนะโอเคครับวันนี้เราก็จะมาส่งลำไยครับผมวันนี้อันนี้ก็คนงานเขาได้ทำการเก็บใส่ตะกร้าไว้ให้เรานะครับผมก็เอาขึ้นรถนะฮะเตรียมจะไปส่งตลาดนัดนะครับผมอันนี้เราไปส่งสองที่นะฮะเป็นตลาดนัดในเมืองแล้วก็ตลาดนัดในหมู่บ้านนะครับผมไปส่งสองที่ครับวันนี้วันนี้ก็มาอยู่กับตัวแรงซะด้วยนะครับผมเป็นโตโยต้ารีโวนะครับผมนะเกือบลืมชื่อนะ <laughs> โอเคครับคันนี้ก็เป็นตัวแรงประจำช่องเราเลยนะฮะไปเดี๋ยวเราจะไปส่งลำไยกันเลยดีกว่าครับผม หนทางอีกยาวไกลนะฮะ อันนี้ผมมารับที่สวนเองเลยนะเนี่ยดูดิลงทุนแค่ไหนอะ เป็นงานลูกค้าครับผมนะ งานสบายๆครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ทางลัดนะครับเป็นทางลูกรังนะครับ โอ้โหอันนี้ขนาดไม่ได้เสริมแหนบนะเนี่ยทุกคนแม่งทำไมมันโดดจังวะ โดดมากครับ เดี๋ยวผมต้องค่อยๆหยอดไปว่ะทุกคนสงสารรถอ่ะเดี๋ยวล้อแม็กแตกครับเดี๋ยวล้อแม็กแตกพักงานขุดดินนะครับผมมาวิ่งงานส่งผลไม้แทนนะฮะ เป็นไงโคตรขยันอ่ะ ขยันจัดอ่ะ นี่ครับเป็นลำไยจริงๆนะเนี่ยดูดิเนี่ยลูกลำไยนะครับผมนี่ลูกลำไยนะดูดีๆนะขออนุญาตขับภายในแล้วกันนะครับผมโอ้โห เด้งมากครับผมเด้งมากกระเด้งมาก เดี๋ยวต้องไปทำช่วงล่างใหม่แล้วฮะ อันนี้แค่โหลดต่ำลงมานิดนึงนะเนี่ยไม่นี้หรอกก็เยอะอยู่แต่ว่าทำไมมัน ทำไมมันเด้งจังวะ ต้องไปเสริมแหนบครับผม ทำไมมันเด้งจังวะต้องไปทำช่วงล่างใหม่แล้วฮะ ไม่ไหวครับไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวครับผมรถพังหมดนะฮะ โอ้ตับไตไส้พุงนี่ไม่น่าเหลือนะครับผม โอ้ อันนี้ขนาดทางมันไม่ค่อยมีหลุมเท่าไหร่นะเนี่ย ไม่ค่อยมีหลุมนะทุกคนนะแต่ว่าทำไมมันเด้งขนาดนี้วะโอ้โหดูครับเด้งมากครับโอ้โหโอ้โหเด้งครับ ทางลูกรังเนาะธรรมดาครับทางนี้มันใกล้ไงทุกคนแต่ว่าถ้าไปทางอ่าไปทางถนนใหญ่เนี่ยมันจะอ้อมแบบโอ้โหโคตรไกลเลยสมมติว่ามาทางลัดสิบกิโลใช่ไหมไปทางถนนลาดยางนี้ประมาณสามสิบโลอ่ะเออมันจะอ้อมประมาณนั้นอ่ะ อ้อมโคตรไกลเลยนะฮะ อันนี้หมู่บ้านนี้ก็อยู่ด้านหน้าเราเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราออกถนนใหญ่ไปนะมันจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับผมเป็นตลาดนัดในหมู่บ้านนะฮะ แล้วก็จะเอาลงอันนึงครับผมเดี๋ยวอันต่อไปก็นู่นเลยครับเข้าเมืองนะฮะ ไปครับโอ้โห เด้งเกินว่ะ ไม่ไหวครับผม
Nope.
เออรุ่นนี้เอาสิบล้อมาดีกว่าแต่ว่าสิบล้อไม่มีเชือกรัดครับผมเดี๋ยวลำไยกระจุย นะเวลาวิ่งนี่แบบโอ้ลำไยกระจัดกระจายหมดอะ รถแรงซะด้วยครับแต่ละคัน เฮ้ถึงถนนใหญ่แล้ว รอดครับผม แม่ โอเคโอ้โห กว่าจะถึงถนนใหญ่ แม่เอาซะจุกเลยครับ เอาซะจุกเลย <laughs> โอ้ตายตายตายแบบนี้เอ้ย โอ้ แรงจัดครับผม เกือบเอาไม่อยู่ฮะ อันนี้น่าจะเป็น ทางเข้าตลาดนั้นนะมีรถตำรวจด้วยครับผม เฮ้ยมาใครเห่าวะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตลาดนัดในหมู่บ้านครับผมนี่หมู่บ้านเล็กๆนะครับผมแต่ว่าก็มีตลาดนัดนะ นี่ครับ โอ้เงียบหงอยซะเหลือเกินครับตลาดนี้ ว่าแต่ว่าทางลงมันอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมมันชันแบบนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาทางลงก่อนครับต้องไปจอดแบบว่าจอดที่หน้าร้านมาเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลย มาแล้วครับอยู่ไหนอะ ไหนว่าร้านผลไม้โอ้ผมเจอแล้วครับ นี่เลยครับผมนี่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 ไอเสื้อแดงนี่มันยืนอยู่เอ้ยมันนั่งอยู่พูดผิดนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ผมปลดเชือกแล้ว เออเดี๋ยวผมจะเอา อันบนลงนะครับผม เออสัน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 เออนึกว่าไฟดูด มันบั๊กนิดหน่อยนะฮะขออภัยด้วยนะครับ มาแล้วครับเอาไว้ไหนนี่ เอาถามแล้วไม่ตอบนั่งแอกอยู่ได้ เออเดี๋ยวเราเอาไว้นี่ให้มันแล้วกันนะครับผมนี่ โอ้โหมันจะขายหมดหรือเปล่าวะเนี่ย ขายประมาณ สองสาม วันนะครับกว่าจะหมดครับ นี่ฮะเป็นลำไยแบบลำไยของจริงอ่ะเนี่ยดูดิดูดิดูดิดูดูดูใกล้ๆครับโอ้โห <laughs> สุดยอดนะฮะไปครับผมเดี๋ยวเราไปส่งในเมืองกันนะฮะอันนี้ก็ส่งในหมู่บ้านเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าเมืองอีกนะเนี่ย เดี๋ยวเราออกทางเดิมดีกว่า โอ้ แรงมากกว่ารถเรา ตลาดไม่ไม่มีคนเดินเลยเอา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 คูดคูด
A few moments later.
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปส่งในเมืองต่อครับผม ในเมืองเขาก็สั่งมาหนึ่งตะกร้านะครับ โอ้ยหมานี่มันเห่ามาจากไหนวะเนี่ย สวัสดีครับคุณตำรวจ แหมคุณตำรวจนี่นั่งสบายใจเลยนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปส่งในเมืองต่อครับผมตลาดนัดในเมืองนะครับผม นี่ตัวแรงประจำช่องเป็นไง ด่วนผลไม้ได้สบายเลยครับผม อันนี้ด่วน เอ่อลำไยชุมพรเชียงใหม่นี่สบายเลยนะฮะ <laughs> แรงมากครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเหยียบซิ่งให้ดู เดี๋ยวผมซิ่งให้ดูเลย โอ้โหแรงว่ะ เบรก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  เรียบร้อยครับผม โอ้โห เรียบร้อยฮะ รถเรา ตกคลองนะฮะ โอ้โห กิ้งหลายตลบเลย โอ้ เดี๋ยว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 หาทางขึ้นก่อนอยู่ไหนวะ เจอแรงเกินว่ะ รถแรงจัดนะครับผม โอ้โห รถมันแรงนะธรรมดาครับทุกคน รถมันแรง เหาะมาเลยเมื่อกี้เหาะแล้วตีลังกา โอ้โคตรโหด โอ้โหโคตรซิ่งอ่ะ ขนาดในหมู่บ้านนี่แบบว่า <laughs> เออ ไม่มีการจำกัดความเร็วเลยนะฮะ มาถูกทางเปล่าวะ น่าจะถูกอยู่ อ่า เราต้องเข้าไปในกลางหมู่บ้านนะครับ เอ้ย กลางเมืองดิ อันนี้เข้าเมืองมาแล้วนี่ อันนี้ผมเข้าเมืองมาแล้วนะฮะ โอ้มาเยอะว่ะ นี่ตลาดมาทางนี้ครับผม ตลาดเขาจะทึบๆนิดนึงนะทุกคนนะ ตลาดแม่งโคตรทึบอะดูดิ ดูทางเข้าครับดู โอ้โห แม่งยังมีคนมาเดินอีกแล้วเนี่ย อะไรวะ โอ้ ตัวนี้ไม่ได้วะ โอ้ย ขูดไหมนี่ สวยพอดี อืมมาแล้วครับ มาแล้ว ที่สุดท้ายครับผม ในเมืองนะ ตะกร้าสุดท้ายนะครับผม ปิดงาน อันนี้ของร้านนี้นะ อันนี้ ยัดเข้าไปในซอกเนี่ย เออ <laughs> เดี๋ยวให้เขาจัดการเอาเองแล้วกัน ไหนๆๆเอ้ย ทำไมยัดไม่ได้วะ โอเค นี่นะครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นร้านผักผลไม้ครับผม นี่ฮะ เป็นร้านของคุณลุงนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ คุณลุง โอ้โห
Nope.
ดูหน้าตาดิครับ นี่ฮะ เป็นร้านของคุณลุงหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเที่ยงครับผม เขากำลังมาตั้งร้านนะ ก็ช่วงเย็นๆครับ เดี๋ยวจะมีคนมาเดินตลาดนะครับ นี่ ลำไยแบบสดๆเลยนะครับ นี่ เป็นไง น่าจะขายหมดอยู่แหละนะ ตะกร้าเบลอเลยนะครับทุกคน โอ้โห ลำไยอะไรวะ ลูกใหญ่จัง เนี่ยสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ